สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี 2567 เชิญรับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Judgment Ten of Pentacles The Fool Eight of Wands Page of Cups Two of Swords The Empress The High Priestess The Hierophant Eight of Swords ค่ะในความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ผู้ที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในช่วงตอนนี้ การรอคอย การรอคอยคำตอบ การรอคอยการกลับมาของใครบางคน การเฝ้ารอนะคะ การเฝ้ารอความอดทนที่คุณมี คุณจะได้รับการตอบกลับมาอย่างดี เป็นการเฝ้ารอการรอคอยความอดทนที่คุณมีอย่างบางคนเนิ่นนานมานานแสนนานนะคะ เหมือนคุณได้รับคำตอบในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุดิน คุณได้รับคำตอบ คุณได้รับการตอบกลับ คุณได้รับการพูดคุย คือมันมีอะไรที่มันตอบกลับมาแล้วทำให้คุณว่าคุณโล่งใจมากยิ่งขึ้น คุณสบายใจมากยิ่งขึ้น คุณรู้สึกไม่ทุกข์ไม่อึดอัดอีกแล้วนะคะ ในความรู้สึกในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุดิน คุณรู้สึกว่าคุณได้รับอิสรภาพก็ได้ มันรู้สึกแบบนั้นขึ้นมาจริงๆนะคะ เป็นข่าวดีเป็นการตอบกลับสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับ ความรู้สึกดีๆที่มันมีเข้ามาที่คุณรอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะคะ คุณก็จะได้ มันเป็นความสุข มันเป็นความสุขความหวังที่คุณจะได้รับ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนา มันได้มันสำเร็จดั่งใจแล้วนะคะ ณ เวลานี้ ที่ผ่านมาได้เริ่มต้นนะ ได้เริ่มต้นความรักนะคะ ความรักที่ดี ความรักที่อยากเป็นที่หนึ่งในใจเขา เป็นโอกาสที่คุณจะได้เปิดตัว ที่คุณจะได้บอกรักเขา อาจจะเกี่ยวพันกับคนที่อายุน้อยมากกว่า คนนี้มีแต่ความรู้สึกดีๆ ห่วงใยที่จะมอบให้ เป็นรักแบบใสๆ วัยรุ่นวัยรุ่น รักแบบเด็กๆ เปิดเผยนะคะ เปิดเผย รักก็คือรัก แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ ห่วงคุณดูแลคุณเป็นอย่างดีด้วยในช่วงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นและการรอคำตอบก็ได้นะคะ เหมือนได้มีข่าวดีหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้ การประกาศอิสรภาพหรือการรอคอยในเรื่องของความรักการตอบกลับมาของคนรักเหมือนคุณรอคอยมาอย่างเนิ่นนานจนไม่คิดว่า เหมือนกับ หนทางมันลิบหลี่แล้วมองไม่เห็นแล้วนะคะแต่ก็ได้ เป็นโชคดีแล้วคุณรู้สึกโล่งสบายใจมากขึ้นเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นเป็นความรักที่ดีอีกอย่าง10เหรียญมาบอกมันคือความมั่นคงในความรู้สึก คือความสุขแล้วก็มาเรื่องความมั่นคงความมั่นคงทางด้านจิตใจด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้จนทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระมากขึ้น The Fool บางทีความรักมันไม่ต้องการการผูกมัดก็ได้นะคะขอแค่เข้าใจในความรักในความสัมพันธ์ที่เป็นไปการให้อิสระการให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกันได้แสดงออกได้แสดงความคิดเห็นไม่ต้องผูกมัดกันมากเกินไปอยากทำกิจกรรมหรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องแบบส่วนตัวนะคะคือให้พื้นที่อิสระแก่กันและกันทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักของคุณด้วย เหมือนบางครั้ง ชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรบางคู่นะคะในช่วงตอนนี้ บอกว่า ต้องเลือก แต่ยังลังเลแต่ยังเลือกไม่ได้นะคะมันมีความลังเลเกิดขึ้นรักอีกคนแต่ก็ยังผูกพันกับอีกคนมันมีความผูกพันมันมีความรักมันมีความสงสารกันเกิดขึ้นทำให้ยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็ยังไม่อยากเลือกใครเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาเป็นบททดสอบว่าใครที่ใช่คนนั้นแหละคือคนสุดท้ายที่จะอยู่กับตัวคุณในช่วงนี้คุณก็ใช้ชีวิตอิสระของคุณไปนะคะอย่าเพิ่งไปเลือกอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเพราะไพ่ก็บอกว่ายังไม่เลือก ยังนั่งนิ่งๆยังไม่เลือกนะคะยังอยู่แบบเนี้ย ยังไม่อยากเจ็บยังไม่อยากสูญเสียหรืออะไรก็ตามยังอยู่ในช่วงอารมณ์แบบนี้ไปก่อนนะคะอิสระ ยังรักยังชอบยังทำตัวอิสระนะคะ ไปเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งอะไรนะตอนนี้ เพราะมันจะเจ็บช้ำไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรักก็ตาม ปล่อยให้เวลาพิสูจน์แล้วกันนะคะว่าใคร คือคนไหนแล้วคนไหนที่สามารถที่จะ อยู่กับคุณได้แค่นั้นเอง อีกอย่างในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุดินแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใจคุณเข้าใจมากขึ้นคุณใช้ชีวิตมากขึ้นหรือใครบางคนในช่วงตอนนี้เหมือนกับ มีความรู้สึกพร้อมที่จะอยาก มั่นคง มั่นคงในความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกภายใน หรือมั่นคงจาก ภายนอก ในการดำรงชีวิตอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณสำหรับคนที่ มีความรักคนที่มีคู่ แล้วก็คนที่ยังสถานะที่บอกว่ายังไม่ชัดเจน แต่ถามว่า ลึกๆแล้วตัวคุณก็มีความสุขก็พอใจในระดับหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นความรักที่มันต้องแอบที่มันต้องหลบที่มันต้องซ่อนหรือเปล่า แต่ก็ยังมีความสุข ภายในใจนะคะ ยังมีความสุขที่เกิดขึ้นอยู่ แม้จะเป็นตัวสำรอง บางครั้งมัน มีความคิด ขึ้นมาหลากหลายอารมณ์ เป็นคนสองบุคลิกก็ได้ในร่างเดียวกัน บางทีมันก็ชอบ มันก็รัก มันก็ไปได้อยู่ แต่บางครั้งมันก็เกิดความเครียดความสับสน มันแย้งกันอยู่ภายในใจ เกิดความวุ่นวายว่า แล้วเพื่ออะไร แล้วคบเพื่ออะไร มันคอยมีคำถาม เพราะถ้าคุณไม่คิดปุ๊บ คุณก็อยู่ได้ คุณก็อยู่ได้ในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ถ้ามันมีความคิดแบบน้อยใจระแวงขึ้นมา ก็ทำให้คุณสับสน ว้าวุ่นในหัวใจ เป็นบางช่วง บางเวลา บางโอกาสที่คุณคิดแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวธาตุดิน พยายามจัดระเบียบความคิดของคุณให้ดี ถ้าคุณโฟกัสไปแต่ในสิ่งที่ดี โฟกัสไปในสิ่งปัจจุบันที่คุณทำได้อะคุณก็จะมีความสุข คุณจะไม่ทุกข์ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณฝืนนะคะ คุณคิดเยอะ คิดระแวง คิดไป ต่างๆนานามองถึงในเรื่องของอนาคต เรื่องราวที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นอยู่แล้ว เกิดการยอมรับไม่ได้อะแล้วคุณก็จะทุกข์ แล้วคุณก็จะเครียด พอคุณทุกข์คุณเครียด คุณก็จะสับสน ในความ ที่เป็นตัวคุณ ก็ไม่อยากที่จะทำอะไร ทุกข์เครียดหนัก 8 ดาบ นะคะ ทำอะไรไม่ได้เลย ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งเครียด มันยิ่งถาโถมเข้ามาในจิตใจคุณ มันจะทำให้คุณอึดอัดนะคะ ถูกปิดตาถูกมัดไว้แน่นซะจนแบบอึดอัด เปรียบเทียบก็แบบหายใจไม่ออกเลยนะคะ มองไม่เห็นหนทาง เพราะฉะนั้นค่อยๆปล่อยวาง อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมาย สิ่งที่คุณทำได้ณตอนนี้คือการอยู่นิ่งๆ การอยู่นิ่งๆ การมองสิ่งที่เป็นไปณปัจจุบันแล้วคุณเรียนรู้ที่จะปรับตัว แล้วก็มองให้เป็น พลังงานบวกๆ รักตัวเองให้มากที่สุด คนอย่างอื่น ใครที่ไหนทำอะไร ไม่ต้องอยากไปอยากรู้เรื่องของเขานะคะ ณ ตอนนี้ให้รู้จักว่าคุณมีชีวิตอยู่แล้วความหวังที่คุณจะได้รับความสุข มันก็ได้อยู่นะ มันก็มีอยู่นะคะ ในมุมที่ทุกข์แต่มันก็ยังมีความสุข ที่ยังหลงเหลือให้คุณพอคุณได้คิดถึงคุณก็พอที่จะ มีความสุข พอที่จะนั่งอมยิ้มอยู่นะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ หรือไม่ถ้าบางคู่สำหรับชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้สำหรับคนที่ อยู่ในภาวะอยู่ในอารมณ์เหมือนกับถูกปล่อยให้อยู่คนเดียว ในความรู้สึกลึกๆนะคะ ความคิดของคุณ เหมือนกับปล่อยให้ถูก หรือให้ถูกอยู่คนเดียวในช่วงเวลาบางครั้งมันเงียบเหงามันเศร้า อะไรก็ตามถ้าคุณยืนหยัดได้ด้วยตัวเองถ้าคุณคิดได้ด้วยตัวเองให้กำลังใจตัวเองสิ่งดีๆมันจะตามเข้ามาเอง ต้องมีสติและก็รักตัวเองทุกครั้งถ้าคิดจะทำอะไรในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุดินแล้วนะคะ ถ้ามัวแต่ไปโฟกัสคนรัก คนรอบข้างสิ่งต่างๆคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวคุณ แค่นั้นเอง ช่วงนี้เหมือนกับว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะ รักตัวเองก่อน นะคะแล้วสิ่งอื่นๆมันก็จะตามมา ในความดีของคุณก็มีในสิ่งที่คุณทำก็มีการรอคอยที่บอกไปข่าวดีที่คุณจะได้รับคุณจะรู้สึกอิสระปลอดภัย หายใจโล่งขึ้นเมื่อคุณได้รับคำตอบการกลับมาของเขา ความสุขของคุณมันก็จะเข้ามาความสุขยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสไปในเรื่องของความสุขที่คุณจะได้รับ สถานะณตอนนี้นะคะถึงมันจะชัดเจนหรือค่อยๆที่จะชัดเจนมากขึ้นปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรมากมายเพราะถ้าเร่งรีบมันจะยิ่งกดดันตัวคุณแล้วคนที่ทุกข์ก็คือคุณเพราะฉะนั้นปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของเขาปล่อยให้คนรักปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามเงื่อนไขของธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามมากเกินไปนะคะในความสัมพันธ์ในความรัก แล้ว สิ่งต่างๆจักรวาลจะกำหนดจะคัดสรรคนที่ใช่สำหรับคุณมาเอง สำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกร ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้และกันนะคะอยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษให้ไหมสำหรับชาวธาตุดิน Eight of Wands Four of Pentacles Nine of Swords มีบางสิ่งบางอย่างที่มันปุบปับฉับพลันอาจจะเข้ามาแบบเร่งด่วนหรือตัวเลือกในครั้งนี้แต่และแล้วก็บางครั้งยังรู้สึกว่า มันก็ ความรัก ความรู้สึก คนรัก เหมือนก็ยังใช้ชีวิตปกติก็ยังไม่มีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของ ความคิด ที่ต่างฝ่ายต่างคิดต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นการที่จะปะทะอารมณ์ซึ่งกันและกันถ้าคนหนึ่งร้อนมาอยากให้คุณเย็น นะคะอยากให้คุณเย็นแล้วก็ควบคุมอารมณ์สติตัวเองให้ได้ ในช่วงตอนนี้ หรือไม่ก็ถ้าความห่างไกลทำให้ตัวคุณแล้วก็คนรักเกิดความห่างไกลเกิดขึ้นอะไรก็ตาม อยากให้คุณนิ่งเข้าไว้นะคะอยากให้คุณนิ่งเข้าไว้ การรอคอยความเชื่อใจความนิ่งจะสยบ ความเคลื่อนไหว แม้มันจะเข้ามาไม่ว่าจะดีจะร้ายยังไง แต่ถ้าคุณนิ่งอย่างน้อยเขาก็ต้องเกรงใจคุณบ้างแหละนะคะ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง คนรักของชาวธาตุดินเขาคิดยังไงอยู่ The World Ten of Wands King of Wands เขาคิดว่าเขาได้พบคุณแล้วถึงแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใดมีอุปสรรคมีปัญหามากสัก เพียงใด เขาก็พร้อมยอมที่จะสู้แล้วก็จะพิชิตใจคุณให้ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะเขาสู้ อุปสรรคปัญหาที่มีเข้ามาจะเล็กจะใหญ่จะหนักหนาแสนสาหัสอย่างไรแต่เขาก็สู้แล้วเขาถือว่าการเริ่มต้นมันค่อยๆเริ่มต้นไปเขามองถึงในเรื่องความมั่นคงการชัดเจนเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันคือความสุข ความสุขที่เขามีที่เขาอยู่ใกล้คุณเขาก็รู้สึกมีความสุขเขารู้สึกอิสระไม่ต้องคิดหรือทำอะไรที่มากมายเขาสามารถเป็นตัวตนของเขาได้ชัดเจนเมื่ออยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่า มันเป็นความรักที่มันไม่ต้องเฟกหน้าต่อกันอะอยากทำอะไรก็ทำนะคะอยากคิดอะไรก็คิดเขารู้สึกสบายเขารู้สึกปลอดภัยแม้บางครั้งเขาจะต้องเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะแต่เขาก็อดทนแล้วเขาก็สู้เพราะการเริ่มต้นความรักครั้งนี้กับคุณการที่มีคุณอยู่เขารู้สึกมั่นคงและก็คิดว่าเป็นความรักที่ดีและมันจะสามารถพัฒนาต่อไปในเรื่องของความชัดเจนได้ด้วยนะคะ คนรักของคุณเขาคือใครกันคนรักชาวธาตุดินเป็นใคร Two of Cups Five of Cups Seven of Cups มีชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีเมษ เป็นคู่แหละนะคะ สองถ้วย การได้อยู่ใกล้กัน การได้พบ การได้เจอกันนะคะ เป็นไพ่แห่งคู่รัก อาจจะมีความคิดที่แบบเครียดที่แบบน้อยใจผิดหวังบ้าง ซีเรียสบ้างนะคะ ล้มไป3ถ้วย แต่2ถ้วยยังตั้งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกดีๆมันยังมีอยู่นะคะ อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งน้อยใจอะไรไปมากกว่านี้ อนาคตของคุณมันยังอีกไกล การที่คิดวางแผนไว้ว่าอยากทำในหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ก็มันยังมีอยู่ความรู้สึก ความรัก ความกลัว ความชอบ สิ่งต่างๆ ความรู้สึกของคนมันมีหลากหลายนะคะ ขอแค่คุณโฟกัสในเรื่องราวที่ดี แล้วก็ในส่วนมองมุมดีอะนะคะ อาจารย์อยากให้คุณมองในส่วนที่ดีของเขานะคะ แม้ความดีเขาอาจจะมีแค่ประมาณ 4 ใน 10 นะคะ หรือ 3 ใน 10 นะคะ หรือครึ่งหนึ่งนะคะ 5 ใน 10 อยากให้มองในเรื่องของสิ่งดีๆ เพราะว่าคนเราถ้ารักกันแล้วโฟกัสไปในสิ่งที่ดีงามของเขา ความรักมันจะยังคงอยู่ต่อไป แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณทุกข์ คุณเครียด คุณสับสน คุณหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ความดีของเขาจะมีถึง 8 แต่ถ้าคุณเครียดแล้วสิ่งอะไรไม่ดีแค่ 1 แค่ 2 ใน 10 คุณก็จะสามารถละทิ้งมันได้นะคะ คนเราพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเอง แล้วก็รักให้เป็น รักให้มีสตินะคะ รักให้เป็น รักให้มีสติ ถ้าอยากให้ความรักยังคงอยู่ประคับประคองกันไป มองจุดดีของเขาให้มากที่สุดและกัน เพื่อจะเป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณรู้สึกว่า มันยังดีต่อใจอยู่ มันยังรักกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์มันจะได้เดินหน้าต่อไป สำหรับชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ